สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะคะ ตอนนี้มัดเดินทางมาถึงบางบอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มัดอยู่กับพี่วิชานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วิชาทำอาชีพอะไรเอ่ย
เย็บผ้าครับ เย็บกางเกงยีน
ครับ อ๋อ เย็บกางเกงยีน
ครับ
อันนี้ทำมานานยังคะพี่
นานแล้วครับ
นานแล้วเนาะ
อืม
ของพี่สำหรับวันนี้ได้รับรถแล้วนะคะ เป็น cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ของพี่จบโปรเท่าไหร่คะ
โปรหนึ่งหมื่นเก้าพันครับเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะ
ครับ
จบเลยจบจริงไหมพี่
จบจริงครับ สุดยอด
<laughs> สัญญาผ่านง่ายไหมคะ
ครับง่ายครับ
ผ่านง่ายเนาะ
ครับ
ของพี่ก็ไฟแนนซ์มาบริการถึงที่นะคะ
ครับส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงบ้านเลย โอเค
เรื่องจริงครับ
เดี๋ยว
เรื่องจริง
เรื่องจริง โอเค
เรื่องจริงครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวนี่นะคะจะเป็นรถนะคะ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ รุ่นแคปเนาะ คันนี้ลูกค้าจบโปร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาพร้อมมาส่งรถให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าเป็นแฟนเพจนะคะ ติดตามก็นานพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัดสินใจจองเลยนะ ลูกค้าทำอาชีพเย็บผ้านะคะ เป็นเย็บผ้าโหลเดี๋ยวมาจะพาเดินเข้าไปชมนิดนึงเนาะว่าลูกค้าทำ กิจการอะไรนะคะ คันนี้ก็คือพร้อมแต่งล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายเวลค่ะ เป็นยางสองห้าห้านะคะ คันนี้โหลดหน้าสองหลังสาม นี่ ความเตี้ยก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือทรง สวยกำลังดีนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ รีบหน่อยนะ รถอ่าตอนนี้ยังพอมีนะคะ รีบหน่อยนะ นี่นะคะ สวยมาก ด้านหลังเราติดตัวค้ำหลบป้ายให้เรียบร้อย นี่นะคะ ตอนนี้มัดอยู่ที่เอกชัยบางบอนนะคะ ด้านหลังเราติดเป็นตัวค้ำหลบป้ายแบบนี้ให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูทรง อ่าทรงก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยางสองห้าห้านะคะ สองห้าห้าทับห้าศูนย์ขอบสิบแปด นี่
เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องปลอม
เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องปลอม
ยอด
<laughs> ลูกค้าน่ารักมากอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกับ ลูกค้ากันนิดนึงสวัสดีค่ะติดตามเพจมันมานานแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เออ
บริการดี
ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะว่าจะออกง่ายจริงๆจบตามโปรแต่พอได้คุยกันก็เออก็รู้ว่าจริงๆ
อืม เออ
จบตามโปรจริงๆค่ะ
เรื่อง เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องปลอม ไอ้นี่ก็ เชื่อเลย
เชื่อเลย <laughs> เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องปลอมนะคะ แล้วก็ออกได้จริงจบจริงด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็ไฟแนนซ์เข้ามาทำสัญญาเนาะวันเดียว
วันเดียว
อืม
ใช่
เซลล์ก็แจ้งเลยว่าผ่านแล้วค่ะ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวมัดขออนุญาตพาไปดูด้านในนิดนึงนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ลูกค้าจะทำเป็นกิจการเย็บผ้านะคะก็คือเป็นกิจการครอบครัวเนาะทำกันภายในครอบครัวแต่ว่าของลูกค้าก็คือจะเย็บผ้าเป็นประมาณนี้นะคะตอนนี้นะเข้าได้ใช่ไหมคะพี่อ่ะขออนุญาตนิดนึงนี่ค่ะในนี้ก็จะมีแบบเอ่อผ้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็จะมีจักรมีอะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นแบบธุรกิจครอบครัวนะคะทำกันในครอบครัวเลย <laughs> โหนี่นี่จะเป็นกางเกงยีนที่ลูกค้าเย็บนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยอ่ากินขนม <laughs> กินขนมจีนไหมคะกำลังหิวเลยค่ะโอ้โหนี่นะคะมีขนมจีนด้วยหม้อใหญ่มากอันนี้ทำเลี้ยงคนงานใช่ไหมพี่
อ่า จ้ะ อันนี้จะทำบุญ
อ๋อทำบุญด้วยนะวันนี้
ไปไปร่วมทำทานพรุ่งนี้ค่ะญาติกำลังจะจะบวชพรุ่งนี้ก็เลยทำไปช่วยเขาสักอย่างหนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อ อื ม
ลูกหลานหมด
<laughs> โอเคค่ะ
มีแต่ลูกแต่หลาน เดี๋ยวจองไว้อีกตั้งหลายคันนะ
ได้ค่ะยินดีบริการโหขนมจีนน่ากินมาก
น่ากินไหม
น่ากินค่ะจ้าอ่าสวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวเราพาชมประมาณนี้นะคะ
ใครสนใจก็ติดต่อเซลมัสได้เลย
ได้อ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจจะออกรถนะคะ ก็ติดต่อกับเซลมัสได้เลยค่ะ
โอเค
มีปัญหาอะไรก็คุยกันค่ะใช่
คุยกันได้เลย
เราคิดเองไม่ได้ ต้องคุยกัน
ใช่ค่ะปรึกษาได้นะคะโอเค
ใช่ค่ะ ของง่ายออกง่ายจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้ก็ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วอธิบายอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลูกค้าไหว้รถเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวมาส่งรถเท่านี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับโชว์รูมต่อนะคะใครสนใจรถก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เก้านะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมัดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ